วันนี้เราจะมาแกะลายดอกหมอนทองธาราจากแคนตาลูปนะคะ นอกจากแคนตาลูปแล้วผักผลไม้ชนิดอื่นๆก็สามารถนำมาแกะได้เช่นกัน เช่นฝรั่งสีชมพู แครอท ฟักทอง เมลอน แตงโม เป็นต้นนะคะ แคนตาลูปที่นำมาใช้แกะสลักเนี่ยเราต้องเลือกแคนตาลูปที่สดๆ ใหม่ๆ ดูที่ขั้วนะคะ ขั้วเนี่ยยังเขียวสดอยู่ เนื้อไม่สุกนิ่มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะแกะยากแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ เนื้อจะนิ่ม แคนตาลูปนะคะ เราก็นำมาปาดหัวปาดท้ายให้ตั้งได้แบบนี้ ใช้มีดยาวๆนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งผ่าลงไปให้เท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำแคนตาลูปที่เราแบ่งครึ่งไว้นะคะนำมาแบ่งอีกครึ่งหนึ่ง การแบ่งก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของแคนตาลูปด้วยนะคะ ในคลิปจะเป็นขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็จะนำมาแบ่งครึ่ง แต่ถ้าเกิดใครได้แคนตาลูปลูกใหญ่ แล้วก็อาจจะแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแขนของแคนตาลูป แล้วก็ขนาดที่เรานำไปใช้งาน ชิ้นนี้นะคะ เราก็จะนำผ่าแบ่งอีกได้อีกสองชิ้น ก็คือ ชิ้นประมาณกว้างคูณยาวประมาณแปดคูณแปดเซนนะคะ การแบ่งแบบนี้เราสามารถใช้วิธีนี้นำไปแกะสลักเป็นดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้ เช่นดอกพุตานดอกบานชื่น วิธีการแบ่งเหมือนกัน ต่อไปนะคะ เราก็จะนำมีดมาปาดเอาไส้ตรงไส้ติดเม็ดที่เป็นนิ่มๆออกนะคะ แล้วก็เกลาลบเหลี่ยมมุมด้านข้างเข้ามาก่อนนะคะ ทั้งสี่มุมเนี่ยตัดมุมเข้ามา มันจะได้ขึ้นทรงได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องเกลาให้รูปทรงเป็นรูปทรงเหมือนแบบ รูปทรงกลมๆ เหมือนรูปโดมหรือรูปซาลาเปาอะไรเงี้ยนะคะ ต้องเกลาให้มีความกลมกลึง ถ้าเกิดเราเกลาขึ้นทรงได้สวยดอกไม้เราก็จะสวยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆแบบว่าเกลาไปทีละนิดปอกไปทีละนิด ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดเราตัดหรือเกลาออกไปทีละเยอะๆเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้นะคะ เวลาพลาด ถ้าเกิดว่าเกลาทีละนิดเนี่ยมันก็ค่อยๆเกลาลบเหลี่ยมมุมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้รูปทรงที่สวยงาม ทีนี้สังเกตดูนะคะ เราจะเหลือ เนื้อเยื่อขาวๆด้านบนเนื้อขาวๆนะคะ ไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าไปเกลาให้เห็นแต่เนื้อส้มๆ เพราะว่า ผลไม้ตระกูลแบบแคนตาลูปเมลอนแตงโมอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีความเป็นแบบเนื้อจะเป็นโฟมๆเป็นฟองน้ำ ถ้าเกิดเราไปเกลาให้แบบเห็นแต่เนื้อส้มๆ เอาขาวๆออกหมดเนี่ย เนื้อมันจะแบบว่าน้ำจะกระเชาะออกมาเยอะนะคะ ทีนี้เราก็หาพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ กลมๆ เป็นพิมพ์แบบเบเกอรี่หรือช้อนตวงก็ได้ มาร์กเส้นเอาไว้แบบนี้นะคะ ตรงกลางทำเป็นเกสร ทีนี้มาดูนะคะ เมื่อเราเกลาแล้วเนี่ย ชิ้นนี้ก็ฐานจะกว้างประมาณหกเซนนะคะ เกสรก็ขึ้นอยู่ที่เราจะ แต่ว่าแค่เกสรแบบขนาดกลางๆ ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็จับมีดตรงๆนะคะ แล้วก็กรีดรอบวง สังเกตมีดนะคะ มีดไม่เอียงนะคะ ลึกประมาณสักแบบ ศูนย์จุดห้า เซนประมาณนี้นะคะ ค่อยๆกรีดให้เส้นตั้งมีดให้ตรงแล้วก็กรีดรอบวง เสร็จแล้วเราก็จะปาดเนื้อรอบวงรอบนอกออกนะคะ ค่อยๆปาดทีละน้อย ระวังปลายมีดนะคะ จะไปกรีดโดนวงกลมที่เรากรีดเอาไว้ข้างในมันจะแบบไปชน แล้วก็ ผลที่ตามมาคืออะไร ถ้าเกิดว่า ปลายมีดนะคะ ไปชนเนื้อ เห็นไหมคะ วงกลมด้านในเนี่ย เวลาที่เราแกะกลีบหรืออะไรก็ตามนะคะ มันก็จะไปเจอจุดตัดจุดบาดนะคะ มันก็จะขาด เพราะฉะนั้น การปาดต้องระมัดระวังนะคะ เก็บปลายมีดดีๆ ก็คือปาดเฉพาะที่เราจะเอาออกนะคะ ค่อยๆปาดออกทีละน้อย เกสรนะคะ ก็ค่อนข้าง ลึกชัดนิดนึงจะได้สวยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลึกแบบ มาก คือลึก ลึกแบบพอให้เห็นเป็นแบบว่าวงกลมนูนๆขึ้นมา เสร็จแล้วเกลาลบเหลี่ยมมุมนะคะ ให้กลมกลึง ใช้ปลายมีดนะคะ ค่อยๆปาดไปทีละนิดทีละนิด ในคลิปนี้เราก็จะไปอย่างช้าๆนะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ทุกคนดู อย่างละเอียดที่สุด อาการเกลานะคะ ทุกการเกลาเราจะต้องเกลาทีละนิด เราอย่าไปแบบ เราอย่าไปปาดทีละเยอะนะคะ เพราะว่าการปาดทีละนิดเนี่ยมันป้องกันความผิดพลาดได้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เราก็จะ เจาะมีดลงไปนะคะ ปักมีดลงไปแล้วก็กรีด กรีดให้เป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ เล็กๆ เห็นไหมคะ เป็นกรวยเล็กๆ แล้วก็จะเป็นรูบุ๋มๆลงไป ทีนี้เราก็ใช้ปลายมีดนะคะ กรีด ถ้าเกิดใครแบบว่า ใช้มีดแบบ ซิกแซกหรือพลิกมีดไม่ได้ เราก็กรีดเป็นเส้นตรงๆได้นะคะ ถ้าเกิดใครซิกแซกมีดได้ หรือทำฟันปลาเล็กๆได้ก็จะสวยนะคะ แล้วก็กรีด กรีดรอบวง สังเกตนะคะ เราจะจรดมีดลงไปตรงฐานแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาบรรจบที่ตรงรูตรงกลางนะคะ ต้องฝึก ฝึกกรีดให้สมดุลนะคะ แรกๆแบบวง ตรงเนี้ยมันคล้ายๆรูปโดนัทนะคะ ไอ้วงโดนัทตรงเนี้ยถ้าเกิดมือใหม่ก็ ยังอาจจะยังหาความสมดุลไม่เจออาจจะแบบกรีดเป๋ไปข้างใดข้างหนึ่งอันเนี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝึกไปแต่ว่าถ้าเกิดชำนาญแล้ว เราต้องพยายามรักษาสมดุลให้ มีความ balance กันนะคะ แบบว่า กรีดไม่เป๋ไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะ มันต้องแบบว่า ค่อยๆวนไปวนไปเห็นไหมคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็พยายามแบบกรีดไปแล้วเราก็สำรวจไปด้วยนะคะ ว่าเออมันเข้าที่เข้าทางมันพอดีกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กรีดแล้วก็ปาดเนื้อข้างใต้ออก ไม่ต้องปาดลึกนะคะ ดอกนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ ใช้เทคนิคการใช้มีดก็ค่อนข้างเยอะ ก็ลองฝึกดูนะคะ คือถ้าเกิดใครผ่านลายนี้ได้เนี่ย ทักษะการใช้มีดก็จะพัฒนาขึ้น ก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ใครซิกแซกไม่ได้ก็กรีดเป็นเส้นตรงๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะวนรอบโดยที่ไม่ไม่เป๋ลงน้ำหนักไป ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ มีความสมดุลกัน ทีนี้เราจะมาทำกลีบรอบรอบนอก กลีบรอบนอกเนี่ยจะเป็นกลีบบานชื่นที่ซ้อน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 กันนะคะ ก่อนที่จะขึ้นกลีบนอกเนี่ยเราก็ต้องปาดเคลียร์พื้นที่ให้ตรงกลางเนี่ยนูนโดดเด่นขึ้นมาก่อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกลีบให้ได้หกกลีบก็แบ่งครึ่งก่อน แต่ละครึ่งเราก็มาแบ่งอีกสามส่วนนะคะ ก็จะได้สามบวกสามเป็นหกกลีบ ก็แบ่งให้ค่อนข้างเท่ากันนะคะ การแบ่งก็เสาะร่องแบบเล็กๆ บางๆ เบาๆ อย่างนี้ เพื่อที่จะกั้นเขตใครเขตมันช่องใครช่องมันนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมากรีดเป็นรูปตัว ยู เล็กๆก่อนเล็กๆเรียวๆยาวๆ เสร็จแล้วก็จะปาดเนื้อ ข้างนอกออกนะคะ เว้นช่องไฟให้เหมาะสม เสร็จแล้วก็จะกรีดรูปตัว ยู ซ้อนกัน ลายนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะกรีดซ้อนกันไปเรื่อยๆ จะเป็นการฝึกทักษะการใช้มีดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าลงมือทำดอก ก็หาฟักทองนะคะ เป็นชิ้นหนาๆ แล้วก็มาฝึกลากเส้นแบบนี้ก็จะทำได้ สเต็ปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สเต็ปเดิมๆ กรีดเป็นรูปตัว ยู แล้วก็กรีดเนื้อข้างใต้ออกนะคะ ปะเออปาดเนื้อข้างใต้ออกแล้วก็กรีดใหม่ ช่องหนึ่งหรือล็อกหนึ่งเนี่ยเราก็แกะกลีบบานชื่นซ้อนๆกันประมาณห้ากลีบถึงหกกลีบนะคะ ไม่เกินนี้กำลังดีนะคะ อันนี้ได้กี่กลีบคะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กลีบอ่ะกลีบที่ห้านะคะ มันจะเป็นรูปตัวยูที่เหมือนสายน้ำแบบว่าวนๆวนๆเรียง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 กันนะคะอ่ะ ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่การรักษาสมดุลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องบังคับ บังคับข้อมือบังคับนิ้วบังคับทิศทางอันเนี้ยก็เลยอยากเป็นลายที่แนะนำสำหรับมือใหม่ เพราะว่าเราเราจะได้อะไรเยอะนะคะจากลายนี้ ทีนี้ช่องต่อไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิม รูปตัวยูตรงกลางนะคะ ลักษณะกลีบนะคะ ก็เหมือนกลีบบานชื่นทุกประการ แต่ว่า จุดเด่นก็คือเขาจะค่อยๆเรียงกันยาวขึ้นยาวขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ลายเนี้ยมันจะเป็นลายที่เราต้องบังคับทิศทางดีๆเลย การกรีดต้องให้เป็นรูปตัวยูที่คมกริบนะคะ ก็โดยการใช้ปลายมีดเท่านั้นนะคะ ใช้ปลายมีดกรีดลาก ลากขึ้นลากลง แล้วก็ปาดเนื้อข้างใต้ออก ปาดออกนี่ต้องรักษาช่องไฟให้สม่ำเสมอกัน นะคะ ความสม่ำเสมอกันทุกๆกลีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลีบที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นทีละนิดทีละนิดอยู่ในล็อกของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นลายที่ ถือว่าไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ ลายกลางๆ มือใหม่เลยยังไม่เคยทำเลยทำอย่างไรก็แนะนำว่าอย่างที่เคยบอกว่าใช้ฟักทองสักชิ้นหนึ่งนะคะ เราเอามาฝึกกรีดเป็นรูปตัวยูสัก เอ่อ ยี่สิบกลีบก็ได้แล้วนะคะ ไม่ ไม่ได้ยาก อ่ะ ล็อกต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำสเต็ปเดิมๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆอีกล็อกหนึ่งนะคะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจ กลีบรูปตัวยูเล็กๆก่อน ตรงกลางกลีบเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะ กลีบเล็ก แล้วก็ค่อยๆขยาย เราคำนวณในใจก่อนค่อยลงมีดก็ได้นะคะ อันนี้มันก็จะใช้การคำนวณนิดนึง มันเป็นลายที่ค่อนข้างเป๊ะนะคะ แบบว่า อ่า เราสามารถที่จะกำหนดได้นะคะ ว่ากลีบแรกอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย กลีบที่สามก็ปาดกลีบแล้วปาดเนื้อข้างใต้ออกนะคะ สังเกตการใช้มีดนะคะ มีด มีดต้องคมนะคะ ลายนี้มีดต้องคมมากๆ อ่า กลีบที่สี่ก็ลากยาววนไปนะคะ ปาดเนื้อข้างใต้ออก อ่า กลีบที่ห้านะคะ ก็เหมือนเดิม กลีบลากเป็นรูปตัว ยู ใหญ่ขึ้น กลีบที่ห้าหรือกลีบที่หก ถ้าใครทำได้หกกลีบก็ ก็ได้นะคะ อ่า มันกลีบสุดท้ายหรือกลีบที่ห้าหรือกลีบที่หกเนี่ยมันจะใหญ่สุด อ่ะ ทีนี้ช่องต่อไปนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ตัดออกหมด ก็แบบพยายามอยากให้ดูให้ครบ แต่ว่าขอเร็วขึ้นนิดนึง คลิปจะได้ไม่ยาวยืดเยื้อนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปเดิมๆไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ลายนี้นะคะ มันก็อาจจะดูแบบไม่ได้วิจิตรอะไรมากมายนะคะ เป็นลายที่ใช้ฝึกนะคะ ใช้ฝึกสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกแกะสลักใหม่ๆ แต่ก็ฝึกแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้จริงนะคะ เช่น เราฝึกจากฟักทองก่อนเนี่ยจะง่าย เพราะว่าฟักทองเนื้อจะแห้ง แล้วก็สีเนี่ยจะทึบ เวลาที่เรากรีดลงไปเนี่ย สีจะเห็นรอยมีดชัด ไม่มีน้ำมารบกวนสายตานะคะ ไม่มีความชื้นมารบกวนสายตา ก็จะง่ายต่อการฝึก แต่ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเมลอน แคนตาลูป แตงโม อะไรพวกเนี้ย เนื้อจะเยอะ เนื้อจะใส มันจะฝึกยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นรอยมีดกรีดลงไป แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องใช้เวลาแกะนานๆเนี่ย ไอร้อนจากมือจะไปสัมผัสกับผลไม้พวกนี้นะคะ มันก็จะเฉาง่าย อ่า ดีที่สุดก็คือฟักทองนะคะ ที่เหมาะสำหรับฝึกฝน อ่า ไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เห็นไหมคะว่าแต่ละมุมเขาก็จะชนกันพอดีนะคะ มุมแต่ละช่องเนี่ยเอาให้บรรจบให้ชนกันนะ ให้มีความต่อเนื่อง ให้มีความสมดุลกันนะคะ การแกะสลักก็คือความสมดุลเนี่ย การเว้นช่องไฟอะไรเงี้ยสำคัญมากนะคะ เสร็จแล้วแต่ละช่องเราก็ปาดเนื้อแต่ละช่องออกเห็นไหมคะ ต้องระวังนะคะ การปาดค่อยๆสะกิด ค่อยๆปาดดึงออกค่อยๆ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียด ปาดเนื้อส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีช่อง แล้วก็ปาดซ้ายปาดขวารวบเข้ามาก็เสร็จแล้วนะคะ ลายนี้ก็ถามว่าเสียเนื้อผลไม้เยอะไหม ก็เสียเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก เป็นลายที่แบบว่า เอ่อ นำไปจัดเป็นเซตผลไม้รวม นำไปทำเป็นฟักทอง ถ้าแกะ แกะจากฟักทองก็ทำฟักทองเชื่อมอะไรก็ได้นะคะ เป็นลวดลายที่ค่อนข้างแข็งแรง ไม่เหี่ยวเฉาง่าย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มันก็จะเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้มีจริงนะคะ มันเป็นดอกไม้ที่แบบประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ได้มีจริงตามธรรมชาติ มันก็จะมีความสวยอยู่นะคะ สวยอยู่แบบประหลาดๆนะคะ แบบ อ่า มันเป็นความสวยแปลกๆ แต่ถามว่ามันก็โอเคนะคะ เวลาไปจัดเซตผลไม้เนี่ย มันจะเป็นความสวยล้ำๆไปนิดนึง สวยแบบบอกไม่ถูกนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็นำไปฝึกกันนะคะ เป็นลายง่ายๆที่อยากแนะนำ